สวัสดีค่ะ โอเค Ep หนึ่งทำไปแล้ว อันนี้เข้าเรื่องเลย Ep สอง Ep สองของคำว่า คำว่าเพื่อนของเราไม่เท่ากัน คำว่าเพื่อนของเรามีค่าไม่เท่ากัน ความเดิมตอนที่แล้วก็อ่านให้ฟังอีกรอบ ฉันมีแผนจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่ง อาจมีอะไรให้แกช่วย ถ้าถ้าแกสนใจ อาจต้องหาวิธีให้แกมายุโรป มาทำงาน ขอโทษนะ ที่ทักมาเหมือนมาหาผลประโยชน์จากแก แต่ฉันเห็นแกทำนวด แต่ฉันเห็นแกทำนวด คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ด้านนี้ นิก้า นิก้าก็ตอบว่า อ๋อ ขี้เกียจนวดแล้ว ไม่นวดแล้ว เหนื่อย ขอพัก ท-ทีนี้นาง นางก็พูดว่า ทาง ทางเนเธอร์แลนด์ดีกว่าตุรกีแน่นอน ฉันทำงานนวดนี้ ฉันก็ทำงานนวดตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีต่อ มีต่อ ถ้า ถ้าแกสนใจค่อยมาคุยรายละเอียด แต่ขออย่างเดียว ให้ ให้ใจรักด้านบริการ นวดแบบขาว ดอกจันไว้ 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 ถ้าแก ถ้าแกสนใจค่อยมาคุยรายละเอียด แต่ขออย่างเดียวให้ใจรัก ด้านบริการ นวดแบบขาว อ่ะ ดอกจันไว้ ดอกจันไว้ นวดไม่นาบ นวดไม่นาบ ถูกต้องตามกฎหมาย นิก้าก็บอก เออ พูดแปลกๆเนาะ ทำไมพูดแปลกๆ เพราะนิก้านวดอยู่ตุรกี นวดอยู่ตุรกีก็โอเค มันก็ถูกกฎหมายไง ไปแบบถูกกฎหมายอยู่แล้ว ถูกปะ ไปมีแบบใบอนุญาตทำงานแน่นอน แต่ว่าฝั่งยุโรป ฝั่งยุโรป มีข่าวมานักต่อนักแล้ว <coughs> มีข่าวมาเยอะ เรื่องวีซ่าไปทำงานนวด น่าจะยังไม่มี น่าจะยังไม่มี ถ้า ถ้ามันดีจริง ถ้ามันดีจริงอ่ะ ถ้ามันดีจริงรายได้ดี นู่นนี่นั่น ค่าเงินภาษี คิดไหม ค่าเงินเรทเงินภาษีชีวิตความเป็นอยู่ยุโรปกับตุรกีอ่ะ แล้วแล้วมีต่อ มีต่อ แล้วนิก้าก็ตรงๆไงนิก้าพูดตรงๆไปว่าอ๋อทักมาหาผลประโยชน์จริงนั่นแหละ นางก็พูดว่าแล้วแต่จะคิดบอกบอกอย่างเงี้ย ขออภัยเสียงมอทรงมอไซค์เสียงรบกวน เขาก็พูดว่าแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิด เพราะฉันเพราะฉันเข้าใจผิดว่าแกรักในงานนวด ดอกจันอีกข้อที่สอง ดอกจันไว้ดอกจันไว้ข้อที่สองเพราะฉัน นางนาง มาหามาแบบ นางพูดว่าเพราะฉันเข้าใจผิดว่าแกรักในงานนวด ฟังนะ ถ้าบังเอิญ นางคนนี้มาฟังอยู่ ถ้าบังเอิญว่านางคนนี้มาฟังอยู่นะ รักงานนวดรักงานบริการ ก็ก็ก็ นี่ก็ไม่ได้จำไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมาเป่าประกาศพูด บอกเธอมาเป่าประกาศว่า ฉันรักงานนวดฉันรักงานบริการนู่นนี่นั่น อย่างนั้นอย่างนี้บลาบลาบลาหนึ่งสองสามสี่ ถามว่า รักงานนวดไหมก็รัก รักงานนวดชอบ เพราะมันเป็นอาชีพที่ มันเป็นอาชีพสำรองมันเป็นอาชีพสำรองวันใดวันหนึ่งมันอาจจะเป็นอาชีพหลัก สามารถทำได้เลยที่ต่างประเทศ แต่ความใจรักในงานบริการความใจรักในงานนวดถ้าฉันเจอคนที่มา พูดแนวหาผลประโยชน์กับฉัน ฉันไม่ไป จบไหมจบไหม ไม่จำเป็นเพราะเพราะรู้นิสัยแบบนี้ไงรู้นิสัยแบบนี้ถ้าเป็นเพื่อนกัน ไอ้คำว่าเพื่อนกันหักหลังกันมานักต่อนักแล้ว คำว่าเพื่อนกันเห็นแก่เพื่อนเห็นแก่คนรู้จักเห็นแก่ เรียนมาด้วยกัน มันหักหลังมานักต่อนักแล้วแค่ยังไม่ได้เริ่มทำงานด้วยกันเลย มันส่อมันส่อว่ามีปัญหาเพราะหนึ่งนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน นิสัยใจคอความ ความความจ้องเอารัดเอาเปรียบน่ะ ไม่เหมือนกัน มีอีกมีอีกมีอีกไม่จบไม่จบ ฉันฉันคิดว่าแกรักงานนี้เห็นแกเห็นแก อยู่ตุรกี แค่ว่าแกมายุโรปได้ลองมาหาประสบการณ์ มันแปลกตรงไหน แล้วแล้วก็บอกว่า แล้วก็พยายามที่จะโทรมานะไอเราก็ทำงานแล้วก็พยายามที่จะโทรมา แล้วก็บอกว่า ใช้ชีวิตคนเดียวที่นี่กับลูกสองคนอันนี้คือเราไม่ได้ไปสนใจติดตามชีวิตนาง ว่าจะอยู่กับลูกสองคนอาจจะผัวเท นู่นนี่นั่นเราไม่สนใจ ไม่สนใจ ชีวิตใครชีวิตมันพูดแล้วเคยพูดแล้วชีวิตใครชีวิตมัน แล้วก็แล้วก็ แล้วก็พูดว่า เอ้า โทรไป โทรไปไม่รับซะงั้น แกก็ยังเป็นคนเดิมเนาะแกก็ยังเป็นคนเดิมนะ ดอกจันข้อที่สามดอกจันข้อที่สามเลย ใช้คำว่าแกก็ยังเป็นคนเดิมเนาะ แกก็ยังเป็นคนเดิมเนาะในความหมายของ ในความหมายของเธอ มันหมายถึงยังไง เป็นคนเดิมยังไงหรือ ขอโทษที่มีเสียงแทรกนู่นนี่นั่น ตลอดนะคะ หวังว่าเสียงจะชัดแล้วก็เข้าใจเรื่องราวเข้าใจเรื่องราว อันนี้คือตอนที่สองนี่มันเป็นแบบนี้ มีดอกจันข้อที่หนึ่งดอกจันข้อที่สองดอกจันข้อที่สาม สำหรับ สำหรับคนที่ ใช้คำว่าเป็นเพื่อนแต่ว่า หายสาบสูญไป ไม่มีอะไรใดๆในกอไผ่แล้วอยู่ดีๆ โผล่มาแบบนี้ คำพูดคำจาประมาณนี้ จะให้คิดยังไงแล้วแล้วเหตุเกิดก็คือเราอะเราอะมีสิทธิ์คิดว่านี่เป็นเฟซปลอมเธอไหมเป็นเฟซปลอมสแกมเมอร์มาแอบแฝง เอาอะไรมาหลอกหรือเปล่า ก็เลยก็เลยเอา แคปแคปข้อความเนี้ยส่งไปในไลน์กลุ่ม แคปข้อความพวกเนี้ย ส่งไปในไลน์กลุ่มเพื่อน เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มเพื่อน สมัยอนุบาล ติดตาม ตอนที่สามช็อต feel พีคมาก ช็อต feel พีคสุดๆ